I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID เกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ลิเลียน่าแล้วนะครับ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะมากๆสำหรับตัวของลิเลียน่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำลิเลียน่ามาหลายคลิปแล้วนะครับ ผมก็จัดให้ในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าเกมเนี่ยผมจำเป็นต้องออกตัดเลือดนะ เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันมีทาร่าด้วยนะครับ มีเวเลสด้วยนะครับ ก็เซตตัดเลือดเนี่ย ผมจะไม่ออกดาบอโพคาลิปนะครับ เพราะว่าผมจะต้องมีตัวแข็งด้วยนะครับ เอาไว้เล่นในช่วง late game นะครับ ถ้าเกิดจะไปเล่นอโพคาลิปชิ้น 4 ชิ้น 5 เนี่ยมันก็ไม่เหมาะเนาะ เพราะว่ามันเป็นสล็อตของมงกุฎแล้วก็เจาะเวทนะครับ อุ้ยโดน stun มา เกี่ยวไม่โดนนะ โอเคได้อยู่ครับ ตรงนี้ก็แลก damage กันไปครับ แต่เหมือนว่าผมจะเจ็บอยู่นะ เก็บเลือดหลังป้อมไปนะครับ ก็เลือดน่าจะพอๆกับคลิกซี่นะครับ อุ้ย ขอโทษเพื่อนแต่เราได้ปูนะครับ ตรงนี้ถือว่าสวยอยู่ skill poke ไปครับผม ถ้าเกิดมีเพื่อนช่วยเคลียร์แล้วก็พยายาม poke ใส่ไปที่ฮีโร่นะครับ poke ไปอย่างนี้นะครับผม โอเค wave ชุดนี้ก็น่าจะเลเวล 4 แล้วนะครับ คิกซี่เนี่ยผมว่า เขาน่าจะเล่นข้างล่างแล้วนะครับ ซิปบอกว่าหัดเล่นอย่าว่ากันนะครับไม่เป็นไรเพื่อน ไหวชิว คิกซี่ไม่น่าอยู่เนาะ อุ้ย stun ครับผมเบรกไป กด ulti แล้วนะครับสวยนะเราซื้อ ulti มาได้ มีไฟไหม กะจะมายึดเอ้ย เอาเจ็บอยู่นะอุ้ยไม่ตายว่ะทุกคน รอ skill ครับรอ skill หนึ่ง โอเค อุ้ยหูยกสวยว่ะ ยกสวยแล้วไงแล้วสู้ดิอุ้ย มาดิ flicker คือถ้าเกิดไม่ flick อ่ะ น่าจะโดนไวโอยิงตายนะครับ แล้ว flick หลบกระสุนไป ถือว่าได้เล่นอยู่ครับช็อตล่าง ก็สำหรับลิเลียที่ไม่ได้ออกอโพคาลิปเนี่ย damage burst เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงเท่าอโพคาลิปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะใช้ passive จาก skill หนึ่งเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับผม passive ของ skill หนึ่งก็คือถ้าเกิดเรา poke โดน2ตัวขึ้นไปนะครับเราจะสร้างความเสียหาย เป็น เปอร์เซ็นต์ HP นะครับผมเป็น damage เวทนะแล้วทำไมลิงถึง ไม่ตี buff แดงอะ ทำไมเอา buff แดงให้ผมวะเนี่ย โอเคเราก็ต้องเล่นแบบนั้นเอาเนาะ เพื่อจะให้แบบ damage teamfight มันพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือใน fight ก็ ถ้าเกิดรอจังหวะ poke 2ได้ก็รอนะครับแต่ถ้าบางจังหวะเราต้องชงให้เพื่อนก็ชงเลยนะ สายนี้คือมันเป็นเน้นแบบเป็นตัวชงอ่ะเป็นตัว poke แล้วชงให้เพื่อนซะมากกว่านะครับผม แบบถ้าเกิดศัตรูแบบเลือดเต็มเนี่ยเราอาจจะเข้าไปตบชุดเดียวเนี่ยมันไม่ตายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเล่นตัดเลือดนะครับ บอลไล่ที่กลับไป โอเคเราเคลียร์กลางครับผม หุ้ยหลบยกไปหนึ่งที skill เข้าไป โอเค ได้เลือดมาอยู่นะครับตรงนี้ เราลองดักดูไหม เขาจะมาหรือเปล่า เงียบกว่าทุกคนอุ้ย โอ้ไม่ถ้าเดินไปนี่ น่าจะโดนยกเลยนะ อันตรายอยู่นะเคลียร์เงี้ยโอ้งานเข้าแล้ว ตายปะเนี่ยเวเลส ไม่เหยียบนะ คุณต้องหลบก่อนทุกคน โอเค ต้องระวังนะครับผมเจอเวเลสเจอคิกซี่อ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างน่ากลัวเลย เราไปโดน combo เขาเนี่ยตายได้นะ สวยซิป เรียกว่า chain CC สวยมาก โอ้ flicker ว่ะไวโอ เขาน่าจะรู้แล้วนะว่าผมอยู่ในเนี้ย โป๊ก2ครับ และเข้าไปตบสวย ออกก่อนเผื่อซิปพาผมไปตายนะครับ กลัวมันจะกิ้งเข้าไปเหลือเกินเดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับ หาจังหวะโป๊ก skill 1ให้โดน2ตัวนะครับผมแล้วก็ตบนะครับ แต่เอาจริงเทคนิคนี้เนี่ยต่อให้เราจะเล่นอโพคาลิปเราก็ใช้ได้นะมันใช้ได้ทุกเกมนะครับ น่าจะโอ้ไม่ได้ว่ะทุกคน อันนี้ผมเตือนไว้นะเผื่อใครลืมตรงนี้ไปนะครับผม ลิเลียสามารถตบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้แล้วแรงด้วยนะครับ ถ้า poke 2ตัวได้เราก็พยายาม poke 2ตัวนะครับผม ไม่พอนะครับ damage อุ้ยเจ็บ เขาน่าจะรู้แหละว่าผมอยู่ในเนี้ย ไม่ถึงว่ะทุกคน โอ้โห น่าจะ flick เล่นตั้งแต่ตอนแรกอะนะ flick แล้วก็ skill 2แล้วก็ตบอะผมว่าตายอะไม่ตายก็กลับล่าง skill 1คือถ้าเกิดเอาชัวร์นะ ที่ผมไม่น่างก flicker เลย เราเสียป้อมกลางไปด้วยนะครับผมก็ นึกว่าแบบจะมีป่ารับกลางให้นะครับเพราะว่าป่าเป็นลิงนะถ้าเกิดป่าได้ creep กลางไปด้วยเนี่ยก็น่าจะรวยมากๆเลย แต่แบบเราไม่มีคนรับกลางป้อมกลางเสียนะครับเพราะผมไปเดินทำล่างไง ข้างล่างทรงไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ เราเป็นแวนแล้วเราไม่ได้โถมนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยค่อนข้าง มารับเลนแวนกันได้ดีนะครับ ผมต้องโป๊ก โดนหนึ่งว่ะแต่ตายอยู่นะครับสวยอยู่นะ ไวโอนี่ ระวังตัวดีมากๆเลยนะ เขาไม่ออกมาให้ผมตบเลยอะ รอดูนะ โอ้โหเล่นฝั่งนู้นเนี่ย ดูดิยืนโคตรดีอะ น่าจะต้องรอเขา เข้าไปยิงป้อมนะโอ้โหแล้วกิ้งแบบนั้นด้วย ไม่พอว่ะทุกคน damage ไม่พอนะครับ เมื่อกี้นี้ก็เหมือนจะโดนหลาย skill อยู่นะแต่ยังไม่พอ <laughs> โอเคเราได้ทาร่าจากเลนกลางมานะครับ อู้แล้วแวนได้เฉิดฉายครับผม แต่ว่าแลกมาด้วยชีวิตครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับ หาเงินไปครับผมตอนนี้ เวเลส ขอฟาร์มหน่อย กลัวเขาสวนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเกิดเขาสวนมาผมก็น่าจะไม่ตายนะ คิดว่า ฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้ creep ล่างเข้านะครับ เช็ค ซิป สวยเพื่อน โหแล้วใส่ ใส่ก็ใส่ ใส่ก็ใส่ หนีดิเพื่อนรออะไร ใครจะอยู่ก็อยู่ล่ะครับ เฮ้ยจัง ผมน่าจะเนียนเคลียร์ creep ได้อยู่นะ ใช้ช่วงชุลมุน โอเมนทำเลนบนนะดีมากเลย คือจังหวะที่บวกกันอยู่ข้างล่างโอเมนทำเลนบนก็ มีโอกาสได้ป้อมบนไง ผมน่าจะได้ล่างนะ ถ้าอย่างเงี้ย โอเมนได้บนมาแล้วแต่ว่าแลกด้วยชีวิตผมว่าคุ้มอยู่ เคลียร์ล่างสูงไปเลยครับ ได้ป้อมอยู่แล้วเนาะ อุ๊ย โอ้โห ฟิกเล่น โอ้โห มอบครับ ช็อตนี้ มาเยอะขนาดนี้ ต้องรีบหามงกุฎแล้วนะ เพราะว่า เราต้องการ boost damage นะครับ โอ้ย เขาจะเดินใส่ผม เอาจับสวย จับสวยครับ แต่ว่าโป๊กไป2แล้วตบทาร่าให้ล้ม โอ้โห ไม่ล้มมันยังดิ้นได้ ไม่ ทาร่า ไม่ล้มจริงว่ะ ไม่ล้มจริงๆว่ะทุกคน <laughs> damage ไม่พอนะครับ ตัดเลือดก็ไม่ได้ช่วยนะ บางทีถ้าเกิด damage ทีมไม่พอนะครับ อันนี้ก็คือ อีกหนึ่งปัญหานะ ต่อให้เราจะมีตัดเลือดแต่ถ้าแบบเพื่อนยิงให้เราล้มไม่ได้นี่ก็ยากอยู่นะครับผม คือชิ้นนี้มันก็ต้องเป็น เจาะเวทอะมันจะเป็นดาบอโพคาลิปไม่ได้อะ เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันมีการเวทกันแล้วไงทุกคน มันยังไงก็ต้องเป็น เจาะเวทอะนะ มันก็เลยแบบถ้าเกิดเป็นบิวตัดเลือดเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยขึ้นอโพคาลิปเท่าไหร่นะครับ ก็เน้นเล่นแบบ passive skill 1เอา โอ้โหมันเข้าสวยว่ะ มุยไม่ตายแพนด้า โอ้ต้องกลับมาเอาทาร่านะ โอเคโอ้โหแวนเกือบล้ม คือเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นอโพคาลิปเนี่ยผมว่า แพนด้าตายไปแล้วนะ <laughs> เล่นต่อครับ หาเงินครับผมตอนนี้เงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เล่นการเงินหน่อยนะ ใกล้ได้แล้วครับผมขาดอีก900นะ ตอนนี้ผมว่ารูปเกมเราโอเคอยู่นะ เพราะว่าเราคุมแมปได้นะครับ เพื่อนเราทำเลนให้นะครับผม ได้เวเลสมาด้วยนะครับ ถือว่าสวยเลย โป๊กไป แล้วก็ skill 2ไล่ไปครับผม ผมว่าเราน่าจะ ตีป้อมได้นะ โอเค สวย อุ้ย ลิงก์สวยนะ ถ้าลิงก์2คนเนี่ย damage มันแรงมาก ผมว่าลงก่อนนั่นไง มันเข้าจริง มันเข้าจริงว่ะทุกคน ผมไม่มี skill นะ ผมก็เลยต้องลงนะครับ ดีนะ ไม่งั้นผมน่าจะไปด้วยนะทุกคน เอาได้ไหม ทุกคนว่า โอเค ไวโอรอลาสครับผม แบบตึงๆ
Farewell, and see you soon. Life's but a dream.
หายหมดเลยนะทีมนู้น โอเคเราเห็นละ แอลซ้ายลืมเลยครับ แล้วจับได้ตัวใหญ่ครับ ทาร่า ล้มตึงหรือเปล่า ทาร่าล้มตึงครับ ตัวใหญ่ล้มดัง หมีมา ไม่ไหวครับ ฟิกออกมาเลยครับ เอาชัวร์
Farewell, and see you soon.
อ้าว อย่างนี้ได้ดิ อุ้ยแล้วแวนเอาได้ครับ แต่แวนก็แลกด้วยชีวิตครับผม
Farewell, and see you soon.
ไวโอยิง ส่วนเราลาดไม่ทัน ถอยยาวๆครับ ตรงนี้ รูปเกมก็ตึงๆเลยนะครับผมสูสีมากนะครับ ตอนนี้คือปัญหาเราเนี่ย เราน่าจะมี damage พอในการล้มทาร่าแล้วนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ไวโอคิกซี่ ค่ายังไงนะครับ ต้องเป็นลิงเท่านั้น ผมก็ คอยส่ง damage ให้ทีมนะ คอยแบบ poke ด้วย skill 1ให้นะครับผมให้เลือดแบบมันไม่เต็มนะครับ ก็ต้องประมาณนี้แหละหน้าที่ mage ของเรานะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเราเล่นง่ายนะครับใน fight
Tales from Earth's satellite tales.
ผมยังไม่มีตัวแข็งเลยนะครับ dark ขึ้นแล้ว อุ้ยอันตรายสุดๆ เดินใส่เลยว่ะ ลิงทำเลนล่างอยู่นะ ถือว่าสวยอยู่นะ เอ้ย คิกซี่ล้มดิทางเงี้ย ลิงคองด้วยอ่ะ แล้วผม poke ไปแรงๆเลยนะ เฮ้ย ถ้าได้ poke ก็เก่า2ดิเพื่อน โอเค เลนล่างคลิปทำครับผม เขา โอ้โห creep ไม่มีว่ะทุกคนแล้ว creep ยิงป้อมกลางไปด้วยนะครับ ต้องช่วยเพื่อนเอา dark แพนด้ามันน่าจะอ้อมมาทุกคน
Through forest or mountain.
โอเคมันอ้อมมาแล้วนะ ส่วนผมเนี่ย ก็ต้องไปไล่นะครับ เจอครับผมพุ่มนี้ อีกทีหนึ่งซ้ำเข้าไป โอ้แล้วฟิกเล่นด้วยเหรอ โอ้ยยังรอดอยู่ เคสวยสวยสวย
Farewell, and see you soon.
ตึงจัดอะทุกคนเกมนี้
Night's shining.
ถ้าเกิดชนะไฟนี้ก็น่าจะจบได้นะครับ แล้วบวกกันแล้วครับ จับได้ด้วยอโป๊ก2ไป โอ้ยเกาคีป โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตามไปเกาแก้เขินครับ และโล2อย่างนี้ต้องเอา อย่างนี้มันต้องเอาแล้วครับ โป๊กคู่ไป โอเค น่าจะได้จบครับผม ตบบ้านไปครับผมก็ GG ไปนะครับ เกมนี้ โหเป็นเกมที่ตึงมากๆเลยนะครับผม ก็สูสีจัด 2 ทีมนี้ ก็ประมาณนี้นะครับลิเลียเซตตัดเลือดนะครับผมที่ไม่ได้ออกอโพคาลิปนะ ก็หลักๆก็อย่าลืมวิธีเล่นลิเลียไปนะครับ ลิเลียมันมี skill 1 skill passive ของ skill 1ที่น่ากลัวมากๆนะครับ สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ยิ่งแท้งอ่ะ โดนข่วนแรงมากๆกันนะเผลอๆแบบแค่ตวัดหางแล้วข่วน damage เป็นหมื่น
Delightful tonight.
นะครับผม โดยที่มันเป็นลิเลียน่าด้วยเลยเนาะไม่ว่ามาจ่อ item อะไรตัวมันก็เก่งนะครับ เพราะว่า ตัวมันเก่งอยู่แล้วนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ